ไม่คิดอยากเจอแม้พ่อรวยแค่ไหน เปิดคฤหาสน์หลังโต นาย ณภัทร ใกล้ความจริง ทุ่มทุนสร้างตามใจแม่หมูพิมพกาเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของพระเอกสุดหล่อนาย ณภัทรที่ทุ่มเทตั้งใจสร้างบ้านหลังงามเพื่อแม่หมูพิมพกาที่ตอนนี้การก่อสร้างคืบหน้าไปมากแล้วจริงๆเหลือเพียงการตกแต่งและเก็บรายละเอียดต่างๆให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นล่าสุดแม่หมูได้โพสต์ภาพของตัวบ้านที่สัมผัสได้ถึงความอลังการเบาๆเพราะโครงบ้านนั้นใหญ่มากๆแต่สิ่งที่แม่หมูนั้นแอบห่วงมากๆนั่นก็คือต้นกามปูต้นไม้ใหญ่ที่กำลังแผ่กิ่งใบก้านปกคลุมพื้นที่บ้านให้มีความร่มรื่นนั้นแม่หมูบอกว่าตอนนี้เป็นกังวลอย่างมากเพราะกลัวว่าต้นไม้จะเฉาก่อนบ้านจะเสร็จเสียใจมากกว่าบ้านจะเสร็จต้นกามปูเห็นท่าจะไม่รอดแล้วหลายคนได้เห็นภาพของบ้านและภาพของต้นกามปูแล้วเอาใจช่วยให้บ้านเสร็จเร็วๆและต้นไม้ก็อยู่เคียงคู่กับบ้านอย่างสวยงามแบบนี้แค่ภาพภายนอกเราเห็นนาย ณภัทรเสียงสมบูรณ์มีรูปร่างหน้าตาฟ้าประทานการศึกษาชั้นเลิศเป็นที่รักของแฟนคลับและเป็นลูกที่มีคุณแม่รักและห่วงใยคอยดูแลใกล้ชิดแต่เขากลับมองตัวเองไม่ใช่คนสมบูรณ์แบบเคยมีช่วงเวลาลำบากที่ทุกวันนี้ยังไม่ลืมไม่ใช่ว่าเป็นลูกดาราแล้วลำบากแต่เขามองเห็นแม่ลำบากที่ต้องทำงานคนเดียวต้องขับรถไปทำงานเป็นชั่วโมงเองถ่ายละครตั้งแต่ตีห้าเสร็จกลับบ้านห้าทุ่มนอนวันละสามชั่วโมงหาเงินมาเลี้ยงดูเขาซึ่งตอนนั้นยังคงต้องเรียนมีค่าเทอมค่ากิจกรรมมากมายมีเหตุการณ์ที่ยังจำไม่ลืมแม้วันนั้นจะผ่านมานานหลายปีแล้วแม่หมูคุณแม่ที่เลี้ยงลูกคนเดียวจนลูกได้ดีและลูกชายไม่เคยคิดอยากเจอพ่อเลยแม่หมูเคยออกมาเปิดใจพูดถึงเส้นทางชีวิตของเธอในวันที่รู้ว่าท้องหลังแต่งงานได้แค่สามเดือนไม่ได้ใช้ชีวิตคู่เลยด้วยซ้ำไม่ถือว่าเป็นครอบครัวไม่เคยคิดเลยว่าอยู่ร่วมกับใครแค่แต่งงานมีลูกแล้วก็ใช้ชีวิตไม่ได้รักเรียกว่าพลาดก็ได้ที่แต่งงานเพื่อให้สังคมยอมรับลูกตอนนั้นมีแค่สองทางเลือกคือหนีไปต่างประเทศซึ่งก็ทำได้ข้อสองแต่งงานแต่หลังจากแต่งงานชีวิตคู่ก็ไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเราเองก็ลาออกจากวงการยกเลิกงานพิธีกรงานอะไรหลายอย่างเพื่อหวังว่าเขาจะเลี้ยงดูเราแต่พอได้มาศึกษากันสามเดือนที่เราแต่งงานแล้วมารู้นิสัยเขาจริงๆมันไม่ใช่ก็เลิกราถูกยกย่องให้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวตัวจริงทำทุกอย่างเพื่อลูกจริงๆ